ด้านหน้าโดยทีมงานนักเงาะและพปลราชบุรีนะครับ
สวัสดีครับวันนี้วันที่ 22 เมษายน 2555 ขณะนี้พักทริป เบนจี้หาดเจ้าสำราญสมุทรสาครหาดเจ้าสำราญที่ stage ที่ 2 นะครับ ปั๊มปตทคลองโคน เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้า
นะครับท่านใดที่มาถึงนะครับ มาเติมน้ำนะครับ
เส้นคลองโคนกันนะครับ
เหมือนเดิมนะครับเติมน้ำให้เรียบร้อย แต่ไม่ก่อน2กระติกไม่ทำให้เราหนักมากขึ้นหรอกครับน้ำมีในกระติกเต็มกระติกหรือหมดกระติกเราขี่จักรยานเราไม่รู้หรอกครับเพราะฉะนั้นเติมไปดีกว่าเดี๋ยวหยิบน้ำไม่มีกิน นะใครที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับ เพิ่มเติมได้ต่อนะครับที่รถตู้นะครับ อาหารรถกลับจะได้ไม่ขาดตกบกพร่องนะครับ
นี่พี่เงาะครับพี่เงาะ
ครับผมที่รถตู้นะครับหลังหน้ารถฟ้าประธานนะครับ
พี่เงาะครับ
เดี๋ยว
นี่เลย
อย่างน้อยอาหารจะได้ไม่ขาดนะครับครั้งที่แล้วที่ราชบุรีเกิดปัญหานิดหน่อย นะเพราะดูจากทุกคนแล้วเนี่ย วันนี้ ลงทะเบียนไป160กว่าคนแต่ว่าคนน่าจะเกิน
stage 2ครับ
ตามที่เพื่อนๆนะครับที่แนะนำมานะครับว่านักเงาะแล้วก็พี่ๆนะครับ แนะนำมาว่า ข้างในเนี่ยนะครับถนนเนี่ยไหลทางค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับอย่าลงไปไหลทางนะครับต้องระวังนิดนึง ถ้าลงไปแล้วก็ต้องรีบขึ้นนะครับลงไปแล้วก็ต้องรีบขึ้น อาจจะล้มได้นะครับเพราะฉะนั้นลงไปแล้วก็ปล่อยเลยตามเลยไปเดี๋ยวหาจังหวะดีๆตั้งตัวดีๆอย่ากดแฮนด์ยกแฮนด์นิดนึงสามารถปีนขึ้นมาได้
วันนี้เกิดอุบัติเหตุครับ
แล้วบางช่วงนะฮะอาจจะมีหลุมบ้าง
นี่เจ้าของทริป
ทำยังไงครับก็คือคนที่ปั่นอยู่ด้านหน้านะครับช่วยชี้บอกคนด้านหลังด้วยนะครับมีหลุมมีอะไรให้ระวังตัวกันด้วยระวังตัวเองเป็นอันดับแรกนะครับ
วันนี้เกิดอุบัติเหตุไปครับ อันตรายมาก
ดูแลตัวเองเป็นอันดับแรกนะครับ
บรรยากาศงาน
ระวังหลุมแล้วลงสะพานบางตะบูนนะครับทางอาจจะไม่ค่อยเรียบนะครับวิวค่อนข้างสวยเลยกำลังมองกลางสะพานสวยๆเพลินๆปากแม่น้ำเพชรบุรี โอ้ยสวยงามปรากฏลงมาเรียบๆไม่พื้นไม่เรียบ ล้มไปอย่างนั้นอะไรเงี้ยต้องระวังหน่อยนะครับระวังนิดนึงดูแลตัวเองอันดับแรกเลยนะครับ
นี่โฆษกครับ